สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกับผมโป้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ อร่อยๆ ทานกันสบายๆ ในวันว่างนะครับ พัฟกุ้งโหระพา ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูเลยครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ผมมีแผ่น puff pastry นะครับแบบ สำเร็จนะครับสำเร็จรูปแช่แข็งมาแล้วนี่ผมเอามาวางให้มันคลายตัวในอุณหภูมิปกตินะครับ ผมมีไข่นะครับ ไข่อันนี้เราจะมาทำเป็น egg wash นะครับ เอามาทาตอนที่เราจะเข้าอบ นะครับ ผมมีเห็ดอันนี้เป็นเห็ด อันนี้นะครับหรือว่าเห็ดนางรมหลวงนะครับ อันนี้มีแบบก่อนจะหั่นให้ดูด้วยนะครับเอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋าพอประมาณนะครับ เช่นกันกับกุ้งนะครับพระเอกของงานของเรานะครับ กุ้งของเราก็หั่นเป็นชิ้นให้พอๆกับเห็ดนะครับผมมีโหระพานะครับ มีหอมหัวใหญ่นะครับ มีซอสเปรี้ยวนะครับ เป็นซอสไก่งวงนะครับ อันนี้เป็นซอส ที่อร่อยมากนะครับผมแล้วก็มีน้ำมันมะกอกนะครับโอเค มาดูกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หอมหัวใหญ่ นะครับ ผมใช้แค่ประมาณครึ่งเดียวนะนี่ผมหั่น เก็บเอาไว้เลยนะครับหอมหัวใหญ่ วิธีหั่นเคยสอนกันไปแล้วบอกกันไปแล้วนะครับ ก็ ลองกลับไปดู แล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ อันนี้ผมจะหั่นแบบค่อนข้างยากนะหั่นจากครึ่ง ก็ อย่างนี้ก่อน โอ้โห หอม แต่เสียน้ำตาจริง โอเคครับหลังจากนั้นก็โหระพานะครับ หรือว่า Basil โหระพาเนี่ยผมจะเอามาหั่นเป็นแบบเส้นๆนะครับดังนั้นวิธีก็คือคุณผู้ชมก็เอามันมาทบ เป็นอย่างนี้นะครับแผ่นหนาๆนิดนึง ประมาณนี้ ครับแล้วก็จับ กดมันแน่นๆนะครับแล้วก็ โอเคประมาณนี้คุณผู้ชม พยายามเถือๆนะครับถ้าไปกดมันมากเนี่ยมันจะช้ำจนเกินไปนะครับ โอเคได้ โหระพาแล้วคุณผู้ชม โอเค เราขึ้นเตากันเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม จะเอ๋ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับทีนี้ผมจะหรี่ไฟลงมานิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงน้ำมันมะกอก ครับโอเคผมลงน้ำมันมะกอกเลยคุณผู้ชม แล้วผมหรี่ไฟเลยนะครับแล้วก็ กลัวมัน นิดหนึ่ง หลังจากนั้น ผมลงกุ้งครับ นี่ผมเร่งไฟกลับขึ้นมา โอเคประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นผมลงหอมหัวใหญ่ ผมจะใส่เกลือลงไปนิดนึงอันนี้ไม่ใช่เพื่อปรุงรสแต่ว่าเพื่อให้หอมมันขับน้ำออกมานะครับทำให้มันแห้งไว ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้น มันจะลงเห็ด โอเคครับ ตอนนี้มันเริ่มงวดนิ่มลงมาแล้วผมจะปรุง เกลือละ ลงเกลือ นะครับ พริกไทย นะครับ จากนั้นผมจะลง ซอสไก่งวงนะครับหรือว่าซอสเปรี้ยวผมลงไปเลย โอเคผมก็ขูดคราบมันออกมานะครับ โอเคผม ปิดไฟเลยคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับอันนี้ผมปิดไฟแล้วนะแต่ว่าผมจะลงโหระพา ลงไปเลย หอมมากเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับหลังจากนั้น เราได้ไส้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะ ถ่ายมันใส่โบแล้วเอาไปพักให้มันเย็นนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบทำเป็น Puff กัน โอเคครับคุณผู้ชมได้เวลาประกอบร่างเจ้า Puff กันแล้วนะครับตอนนี้ ผม จะเอา Puff ของผม เอาไส้มาลง Puff แล้วนะครับ นี่ Puff นี่คุณผู้ชมต้องระวังนะฮะถ้าปล่อยเอาไว้นานๆนะมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะครับ อันนี้ ไส้ของผมนะไปพักจนตอนนี้เย็นแล้วนะครับเพราะถ้าร้อนจัดเรามาวางบน Puff เนี่ย มันจะละลายนะครับ โอเคคุณผู้ชมมานี้ โอเคเน้นๆกุ้งเห็ดหน่อย นะครับ หอมฉุยเลย เน้นกุ้งหน่อย โอเคครับประมาณนี้นี่เดี๋ยวจะใหญ่เกินไปแล้ว ไส้มันจะแตกนะครับอ่ะโอเคทีนี้ ผมจะพับ เจ้า Puff นี่แล้วนะครับแต่ก่อนจะพัฟผมจะทา egg wash ตรงนี้นิดนึง ตรงขอบมันนะครับ นิดหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ส้อมกดลงมาอีกทีหนึ่งด้วยโอเค ผมพับลงมาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ และที่ผมทำต่อไปคือผมใช้ส้อม กดเลย นี่ อย่างนี้ครับผมคุณผู้ชมดูนะ อันหนึ่ง โอ้อันนี้ อันตรายค่อนข้างจะติดนิดนึงนะฮะ ลองแคะมันออกมาก่อนโอเค เราพับเลย กดให้ข้างบนข้างล่าง มันจมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันจะได้ติดเวลาอบเนี่ยครับมันจะได้ไม่แตกนะครับคุณผู้ชม เนี่ยกดลงไปอย่างนี้เลยนะครับหลังจากนั้น อย่างนี้คุณผู้ชม ผมมาวางบน ถาดที่ผมจะเข้าอบซึ่งผมทาเนยไว้ด้วยมันจะได้ไม่ติดนะครับนี่2อันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ทา egg wash อีกทีหนึ่ง egg wash ก็คือไข่ที่ในส่วนผสมของเรานะฮะ นี่เอามาตีทำเป็น egg wash เราต้องทา egg wash เพราะอะไรเพราะว่าเวลา ถ้าเราไม่ทา egg wash นะครับมันจะแห้งนะฮะแล้วนอกจากมันจะทำให้มีสีสวยงามแล้วมันยังทำให้ได้ ความมันวาวนะฮะดูหน้าตาน่าทานแล้วก็ดูมีรสสัมผัสที่ดีด้วยครับ โอเคประมาณนี้ นะครับ โอเคไหมครับมันวาวเลยโอเคคุณผู้ชม พัฟของเราเตรียมพร้อมแล้วมาดูเตาอบกันดีกว่าตอนนี้เตาอบผม warm ไว้ที่ประมาณ180องศานะครับ ผม warm เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบประมาณ 10-12 นาทีพอมันสุกเราก็ใช้ได้แล้ว ส่งเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมได้เวลาแล้วเรามาดูพัฟกุ้งของเราดีกว่า ว้าว โอ้โห ร้อนระอุเลยคุณผู้ชมดูเลยครับโอ้โหสวยงามมากคราวนี้ เปาะเป็นตะปิ้งเลยโอ้โห ดูเดี๋ยวผมจะจัดลงจานแล้วคุณผู้ชม หาที่ตักก่อน แซะแซะแซะ เอาละ ฟึบฟึบ โอ้โหติด ติดติดติด โอเค ฮึบ ฮึบโอเค โอเคครับ โรย top ข้างบนแต่งนิดนึง สุมๆด้วย พาสลีย์ ครับทีนี้คุณผู้ชมผมมี คาเวียร์นะเดี๋ยวผมจะมาแต่งเพิ่มให้มันสวยๆได้สีด้วยนะครับ โอเคผมจะใส่ อย่างละนิดนึง ละหน่อย นี้ ครับ อันนี้ไม่มีในสูตรนะครับผมเพิ่มมาเองคุณผู้ชม โอเค เพิ่มตรงนี้หน่อย โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย พัฟ กุ้งนะครับกับใบโหระพานะครับพร้อมรับประทานครับ